สั่งเมนูนะครับที่ร้านอาหารพูดยังไงดีนะครับ มาฟังกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยพนักงานก็จะมาถามเราก่อนนะครับว่า คุณต้องการสั่งอะไรดีนะครับ ก็จะพูดว่า What would you like to order นะครับ What would you like to order? What would you like to order? คุณต้องการสั่งอะไรดีครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะกินสปาเกตตี้นะครับ เราก็จะตอบว่า I would like spaghetti. I would like spaghetti นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะกินเบอร์เกอร์ไก่นะครับ เราก็จะตอบว่า I would like chicken burger. I would like chicken burger นะครับ ส่วนเมนูที่ผมสั่งบ่อยนะครับก็คือกินสลัด chicken นะครับกับทูน่าซุป ผมก็จะพูดว่า I would like chicken salad and tuna soup. I would like chicken salad and tuna soup นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบสั่งเมนูอะไรกันบ้างครับ บอกกันมาได้นะครับ เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ด้วยหนังสือ Conver พูดมัน หนึ่งพัน ประโยคนะครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ